สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับ Triple Fantasy part ที่สองครับ <laughs> ก็ part แรกนี่ยังมีชื่อเก่าของช่องอยู่เลยนะครับแหม ก็ลองกลับมาเล่นดูนะครับ พอดี เลื่อนผ่านใน Google Play แล้วมันเจอพอดีก็เลยอยากลองโหลดกลับมาเล่นนะครับ แถมช่วงนี้เนี่ยรู้สึกมันจะมีกิจกรรม collab กับเกมที่มีชื่อว่า Brave Nine ด้วยนะ เป็นรู้สึกจะเป็นเกมค่ายเดียวกันนั่นแหละนะครับ แล้วเมื่อวานนี้ที่ผม login เข้ามา มันจะมีตัวของ แถบด้านซ้าย มันจะมีให้เราสุ่มการ์ดตัวละครจาก Brave Nine ฟรีหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งผมได้น้องคนนี้มา เป็นน้องแองเจลิก้านะครับ นี่ แล้วดูมันจะมีรูปของตัวละครให้เรา ดูด้วยนะ อันนี้น่ารักนะครับ แล้วก็สามารถดูแบบเต็มตัวได้นะครับ กดตรงไอ้แว่นขยายด้าน ด้านเนี้ยเนี่ยเห็นไหมสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า การ์ดมันอาจจะใหม่มากมั้งมันก็เลยยังไม่แปลไทยให้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ skill ผู้นำเนี่ย Lethal Impact นะครับ บอกว่า จะทำ damage เพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเลือดปัจจุบันของศัตรูนะครับ แล้วก็จะทำ damage ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่อันนี้คือยังอัพไม่เต็มนะ เราก็จะมีอีกอันนึงเป็น skill ติดตัวนะครับ คือ Curse Barrier นะ ไอ้ skill นี้เนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่ามันจะแปลออกมายังไงนะครับ อารมณ์มันน่าจะเหมือนกับว่าเมื่ออยู่ในมือครั้งแรกนะครับ จะลด damage ที่เราได้รับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เมื่อจบ turn เนี่ย damage ของเราเนี่ยจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับผม เออ ก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงเหมือนกัน เดี๋ยว เดี๋ยว แต่เดี๋ยวจะเอาไปลองใช้ให้ดูแล้วกันนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีการ์ดที่เป็นตัวละครจาก Brave Nine ทั้งหมดประมาณ หกใบมั้ง เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ อย่างต่อไปดีกว่า ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีอันนี้ครับ เป็นเกี่ยว เป็น login อ่า อีเวนต์ตรุษจีนมั้งนะครับ เพราะช่วงนี้นี่น่าจะเข้าช่วงตรุษจีนแล้วเนาะ ก็ login เจ็ดวันเนี่ยจะได้ตัวของการ์ดระดับตำนานนะครับ แล้วก็ login วันที่ห้าเนี่ยมันจะได้หลังการ์ดด้วยนะ เออ มันก็น่าจะสวยอยู่นะครับ หลังการ์ดอันนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ต้อง login อีกตั้งสามวันเลย อ่ะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันมีอีเวนต์อันนี้ด้วยนะครับ เป็นมังกรเหลืองนะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูสัก สักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นระดับต้นแล้วกันนะ เพราะว่าระดับกลางเนี่ยผมไม่ไหวนะครับ อ่าก็เหมือนเดิมเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกเพื่อนได้นะครับ หรือจะเป็นคนเดียวก็ได้แต่เลือกเพื่อนไว้ดีกว่านะครับ มีเพื่อนดีกว่าไม่มีนะ ตรงเข้าเล่นเนี่ย แต่ก่อนผมจำไม่ได้ว่ามันมีหรือเปล่า มีแบบเข้าแบบปกติกับ Double Reward นะครับ ก็คือจะใช้ตัวของ Energy เนี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับ แล้วก็ต้องดูโฆษณาด้วยนะ เออ แต่เข้าแบบปกติไปก่อนแล้วกันนะครับ ไอตัวอ่ามังกรเหลืองตัวนี้เนี่ย มันจะมี drop เศษ ตัวการ์ดมังกรเหลืองด้วยนะ ซึ่งเราสามารถเอาไปสร้างได้นะครับ อ่า โชคดีนะ ไอ้ไอ้นี่มันโผล่มาพอดีก็เลยทำความเสียหายซะเลยนะครับ โอเค ตายไปหนึ่งแล้ว ผมว่าน่าจะง่ายๆว่ะ รอบนี้ รอบแรกนะครับ ไม่แต่อันนี้มันด่านง่ายอยู่แล้วไง เออ มารอบสองเนี่ย มันจะมีตัวของมิโฮโผล่มานะครับ แล้วก็จะเสกการ์ดคำสาปมาใส่เรานะครับ เอ่อ รอบนี้เนี่ยเราเป็นยังไงดี เราทำอาร์เคนได้นะครับ เออ เดี๋ยวนี้ผมจำไม่ได้ว่า แต่ก่อนมันมีไหม แต่เดี๋ยวนี้มันมีให้ดูแล้วนะ มันมีให้ดูแล้ว จริงๆผมไม่ไม่ต้องอธิบายเหมือนไอ้ part แรกที่ทำก็ได้นะ แม่งโคตรมั่วซั่วเลย ดูตรงนี้เอาก็ได้นะครับ ก็น่าจะเข้าใจอยู่แหละนะครับผม ไม่หรอก จริงๆมันก็ ตอนเราเริ่มเล่นอ่ะ มันก็มีสอนอยู่แล้วแหละครับ โอเค ใช้อาร์เคนตีนะครับ อ่า อันนี้เป็นสีเขียวมันจะแพ้ทางสีแดงนะฮะ อุ้ย แต่ทำไมสีแดงเรามันตีเบาเปล่าวะ <laughs> โอเค เอาอย่างนี้แล้วกันครับ มันเป็นความสามารถมันนะ ความสามารถของไอ้คนคนแคระฮูลี่นะครับ จะเปลี่ยน อ่า ไอ้ค่าฮิลกลายเป็นค่าโจมตีแทนนะครับ นี่ไงแองเจลิก้าโผล่แล้วครับ แองเจลิก้านี่ฟ้าว่ะ ต้องเอาเคโกะมาไว้กลางนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราทำ straight ได้นะครับ straight ก็คือเรียง เอ่อ เรียงอาชีพในแต่ละสายนะครับ เออ ผมไม่รู้อธิบายถูกหรือเปล่านะ เออเราเป็นแองเจลิก้าแล้วกันนะครับ เป็นผู้นำในการตีรอบนี้ จะได้ใช้ skill ด้วย นี่พอใช้ skill จะมีเหมือนเสียงพากย์โผล่มาด้วยนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นภาษาเกาหลีมั้ง เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมเกาหลีนะ น่าจะใช่นะ ผมไม่แน่ใจนะ หรือถ้ามันเป็นภาษาอะไรแล้วใครรู้ก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับ อืม รอบนี้เราก็เป็นยังไงดี ไม่บอกเอาจริงๆยังไงก็ตายอยู่ดีป่ะ <laughs> เอาเข้าบอสแล้วบอสจะเป็นมังกรเหลืองนะ นี่ ตีก่อนเลยเลือด สามพัน กว่านะครับ แล้วมันก็จะชาร์จสี่ turn นะครับ ในการที่จะตีเรานะ เอ๊ะจะเอา combo ยังไงดีวะ มัน เอาเป็นอันนี้ไปก่อนแล้วกันครับ เอาเป็น flush ไปก่อนแล้วกันนะ flush ก็คือ การเอาสายเดียวกันนะครับ มารวมเรียงกันอย่างนี้นะ แล้วเราก็ อ๋อ แต่มันไม่ติด double ให้ดีกว่า พอเรียงเป็น flush แล้ว อืม ถ้าเป็นสีฟ้านี่มันจะตีเบา แต่เรามีโอดินนะครับ โอดินก็คือถ้าเกิดว่า มันตกสุสานอ่ะ มันจะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแบบสุ่มนะครับ แต่ว่าศัตรูมีตัวเดียวไง มันก็เลยจะทำความเสียหายแน่นอนใส่บอสแน่นอนนะครับ ป้าบ แต่มันตีเบาอ่ะ เพราะว่า บอสเป็นสีเขียวไง แล้วมันแพ้ทาง หมายถึงน้ำเงินนะมันแพ้ทาง แล้วมันตีเบาลง อ่า แล้วนี่คือการ์ดคำสาปของจิ้งจอกนะครับ ที่ อ่า มิโฮมันเสกใส่เราตะกี้นี้นะครับผม เขาบอกว่า อ่า เมื่อตกสุสานเนี่ย เอช พี เราจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าตั้งตัวนี้เป็นผู้นำเนี่ย การ์ดคำสาปที่อยู่บนมือเรา แล้วก็อยู่ใน field เนี่ย มันจะถูกทำลายนะครับ แต่เรามีแค่ใบเดียวนะครับ เราเก็บไว้บนมือก่อนก็ได้ครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันตกสุสานเนี่ย เราจะเสียเลือดนะครับ อ่า แต่ว่าเราจะเอาทำเป็น combo อะไรดี ทำเป็น combo flush แล้วกันครับ โอ้ย flush อะไร straight ดิ อ๋อ มัน straight เพราะว่ามันเรียงนี่หว่า เออ อืม อืม เรามีตัวที่มี skill ผู้นำอยู่นะ แต่ว่ามันเป็น skill ฟื้นฟูนะครับ ซึ่งตอนนี้เลือดเราเต็มอยู่ โอเค เราเอานี่ตีแล้วกัน โอเค อุ้ย เราทำไอ้นี้ได้ครับ Triple Arcane นะครับผม คูณยี่สิบสองไปเลยดิ โคตรแรง เดี๋ยวนะ ผมจะเรียงไงให้มันตีแรงๆดีวะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เฮ้ย ไม่ไม่ ตัวนี้เป็นผู้นำไม่ได้ ผู้นำแล้วมันจะตีเบานะครับ ตูม น่าจะแตกแล้วแหละ ดูทรง ไม่น่ารอด มังกรเหลือง โอเค อันนี้ก็มันก็จะสุ่มการ์ดมาเพิ่ม เอ พี นะครับ ก็ จริงๆมันสามารถกดเปลี่ยนได้นะครับนะสมมติว่าอยากเอา ใบนี้ออก แล้วก็กดรับอีกครั้งได้นะครับ เราจะสามารถเลือก ใช้เป็นดูวิดีโอเพื่อรับอีกครั้ง หรือว่าจะใช้เหรียญได้นะครับผม ก็ขอใช้เป็นเหรียญแล้วกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอเหรียญตัวนี้ไปหาจากไหนครับ โอเค แอดเพื่อน แอดเพื่อน ในชิ้นส่วนมังกรเหลืองมาสองใบนะครับ เราสามารถไปกดสร้างได้นะครับผมตรงนี้นะ ตรง รูปการ์ด แล้วก็ตรงนี้นะ ด้าน แถบขวาบนเนี่ย มันจะมีชิ้นส่วนการ์ดนะครับ พอกดเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมังกรเหลืองเนี่ยมันต้องเก็บสามร้อย เศษนะครับ เพื่อจะทำเป็นการ์ดนะ ตอนนี้ผมเพิ่งได้สิบเจ็ดอันเอง แล้วก็ อีเวนต์นี้เหลืออยู่ประมาณแค่ห้าวันกว่าๆเองครับ <laughs> อุ้ยเสียงแมวร้องนะครับ ช่วงนี้แมวมันติดสัตว์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มต่อกันเลยครับ โอเค ก็อย่างที่ว่าไปนะครับ มันมีตู้ อีเวนต์ collab นะครับ กับ Brave Nine เนาะ แล้วก็จะมี ตู้สุ่มพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวสุ่มฟรีให้ดูสักรอบหนึ่งก่อนละกันนะครับ สุ่มฟรีรายวันไป อุ้ย มันมีกดดูวิดีโอด้วย มีโอกาสได้การ์ดทองด้วยครับ แต่ก็ส่วนใหญ่จะออกเป็นหายากนะ เพราะว่ามันออก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยหายากเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมกดโฆษณาแล้วกันนะครับ แป๊บเดียวนะ อุ้ยอุ้ยเกือบกดไม่ทันเมื่อกี้ นั่นไง แค่หายากครับ เป็นฟิกซ์ เหมือนจะได้มาแล้วนะ มันเลยบวกสองนะครับ นั่นแมวก็ร้องอยู่นั่นแหละ แหม โอเค เราจะมาสุ่มเป็นตู้ไหนก่อนดี เอาตู้พรีเมียมก่อน หรือว่าจะเป็นตู้นี้ก่อนดีครับ ตู้นี้เนี่ยมัน มันการันตีตอน อ่า เราสุ่มครบ เก้าสิบ ครั้งนะครับ แต่ว่าเพชรผมไม่พอให้สุ่มถึงขนาดนั้นนะดิ เออ แต่ว่าไอ้ตู้สุ่มพรีเมียมเนี่ย มันมีการันตีการ์ดตำนานในคลิปนี้แน่นอนครับ เพราะว่า ผมเก็บเกรดไปแล้ว สามสิบสี่ ไง ก่อน ก่อนหน้านี้ ตั้ง ตั้งนานแล้วแหละ ก่อนหน้านี้ที่ว่าเนี่ย ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะสุ่มเป็นตู้นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตู้ collab ก่อนแล้วกันนะครับ สักรอบหนึ่งแล้วกันนะ เก้าใบไป ไม่รู้ว่าตำนานจะออกหรือเปล่านะ สีทองทองนี่น่าจะเป็นแค่ระดับ อ่า วีรบุรุษนะครับ ใช่ไหมวะ อุ้ย ไม่ออกอะดิการ์ด ไม่ออกเลยการ์ด collab ไม่ออกเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ต่อกันแล้วกันครับ สุ่มพรีเมียมนะ ผมมีตั๋วอยู่ทั้งหมดแปดใบนะครับ เดี๋ยวผมใช้สัก เอ่อ เจ็ดใบแล้วกัน แล้วก็สุ่มอีกเก้ารอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเก็บเกรดมาสามสิบสี่แล้วนะ ใบแรกไปก่อน ทองมันเลยครับ เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ทองให้มันแม่งโผล่มาเป็นหายากเฉยเลย ใบที่สอง โอ้โห มันกดต่อเนื่อง กดต่อจากตรงเมื่อกี้นี่ได้เลยนี่หว่า ทำไม ผมเงอะงะจังวะ เฮ้ย ตำนาน เอาแล้วมันจะ รีเกตใหม่ไหมเนี่ย อันนานักบำบัดโลก ทำอะไรได้วะ การโจมตีแต่ละครั้งจะเพิ่มการโจมตี สิบ จนกว่าจะสิ้นสุดการต่อสู้ คือยังไงวะ แล้วก็ skill ติดตัวบอกว่า ถ้าเป้าหมายในการโจมตีอยู่ในสถานะติดพิษจะปลดสถานะติดพิษออกและโจมตีเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง โอ้โห เอามาเล่นกับพวกสายแบบ ติดพิษนี่เอง แล้วมันเก็บเกรดตำนานใหม่เลย <laughs> ไม่เป็นไรงั้นสุ่มตั๋วพรีเมียมหมดเลยแล้วกันครับ แล้วก็ เปลี่ยนใจละไปสุ่มไอ้ตู้ ไอ้ตู้อันนั้นต่อดีกว่า เอ้าแม่งมาต่อเนื่องคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย โมกิคืออะไรอ่ะ เมื่อเกิดคอมโบน้ำ การ์ดทั้งหมดจะไม่โจมตีแต่จะ กล่อมศัตรูให้หลับเป็นเวลาหนึ่ง turn อ้าว ดีปะวะ เฮ้ย ถ้ามันจะตำนานมารัวๆเลยไม่ดีนะแบบนี้ โอเค หายากออกครับ อุ้ย มาสเตอร์โดนัท มาจนบวกสี่แล้วอะ ลีโนต้า อีกสองใบครับ ตัวพรีเมียม สเกล เมื่อกี้บวกห้าเลยเหรอ เฮ้ย อันนี้น่าจะแค่ระดับวีรบุรุษ เฮ้ย ได้ชิ้นส่วนการ์ดมีโฮเก้าหามาด้วยครับ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมสุ่มได้อีกรอบนึงนะ เมื่อกี้มันเหมือนจะขึ้น quest มาให้ด้วย ถ้าสุ่มพรีเมียมครบสิบครั้งอะ เดี๋ยว สักรอบนึงแล้วกัน เพราะว่าสุ่มอีกรอบนึงมันน่าจะได้ไอ้นี่อยู่ เอาให้เพชรหมดไปแล้วแล้วกันครับคลิปนี้ โอ้โห แต่ว่าเกลือครับ คาเลโอ อ่า ทำ quest ทำ quest โอเคครับ มาต่อกันเมื่อกี้เน็ตมันหลุดนะครับ โอเค ก็สุ่มเก้าใบไปอีกสักรอบแล้วกันนะครับ ตู้นี้แล้วกันนะ เปลี่ยนใจละ มันเป็นตู้นี้นะ เผื่อได้ตัว collab นะครับ อุ้ย มันแค่ใบเดียวเอง แล้วมันออกเหลืองๆด้วย มันไม่ออกส้ม ไม่นะ โอ้โห แม่งเอ่ย เราเป็น กลายเป็นระบุใบที่เคยได้มาแล้วด้วย อุ้ย แมวก็ร้องจังเลย เป็นไรเนี่ย โอเค เราสุ่มอีกสักใบหนึ่งแล้วกัน เผื่อมันออก แมวร้องอย่างนี้ต้องออกแล้วนะ แม่ง เกลือ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แหละครับ ไม่ ดวงไม่มีเลยนะครับ เออ ก็ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งตัวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ให้มันแจ้งเตือนนะว่าผมได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว สำหรับ part นี้เนี่ย ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม เฮ้ย แม่งเอ้ย เป็นแองเจลิก้าโผล่มาใบแรกเฉยเลย โคตรเท่